It's okay, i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 t's okay.
준비? Hold on, don't don't leave me. Go go
문, 문 바.
หนึ่งหมื่นบาทเหรอ
네.
หนึ่งหนึ่งสามสี่จุดห้า
ฟรี ชอบไหมโอเคฟรี
프리. 아, ขอบคุณค่ะ
กินไหม เว้ยไอ도둑 같아요. Go.
더 써?
네 ไปเลย
어디 오른쪽 좌회전. 화 사이드. 화 월 사이드. 화 월 사이드.
ซ้ายซ้าย
사이드.
อันนี้สวนทุเรียน ทุเรียนปลูกทุเรียนเยอะมาก
어?
ทุเรียน
마마.
ใช่ทุเรียนปลูกทุเรียนไม่ได้ นี่ยอกกี้ยอกกี้
이렇게.
จูขอจบ
응?
นี่ yes เจอแล้วมาแล้วก็เดี๋ยวหนูซื้อของก่อน นี่เหรอ ของนี้อ๋อ
เออ อยู่นี่น้ำมัน
ได้อันนี้หนึ่งลิตรเหรอ
เออ นี่หนึ่งลิตร
อันนี้อีลิตร
리
one ลิตร
어, 리.
จะไปเที่ยวเหรอ
ไม่ขึ้นไปใส่ปุ๋ยจ้า
โอ้
<laughs>
จะทำไหวเหรอ
จะทำไหวเลยแค่ I can you do it เหรอ
<laughs>
Can you peel?
어,
Are you sure?
어, ใช่
อันนี้เหรอ นี่น้องพี่น้องพี่เอาอันนี้มา
ใช่ 아, 오케이.
นะคะ
เก่งมาก
<laughs> 응?
เพราะว่าคีย์อ๋อดิคีย์โอเคตรงนี้
응? 그죠?네.
อืม
몇 리터 넣어야 돼?
One liter.
원 리터?
Yeah, this is one liter.
음,
Two liter is okay.
이,
เกือบเกือบค่ะแม่
뭘, 뭘.
One more เหรออันนี้
응,
one more ใช่ไหม
เอาอีกเหรอ
ใช่จ้ะแม่
ไม่เต็มเหรอ
<laughs> ยังไม่เต็ม
กลัวมันล้น
กลัวมันล้นใช่ไหม
เอ๊ะกลัวมันล้น
One liter more เหรอ
응.
It's okay นะ ไม่ล้นนะ It's not over ใช่ไหม
아, 나도
โอเค
It's okay.
นี่จ้า
딸랑 딸랑 딸랑.
Too little? It's okay?
응.
You sure?
응. It's okay, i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 t's okay. 나도 줘, 나도 줘. 응.
โอ้ ตัก พอดีเลย It's okay.
응. 응.
เก่งมากโค้กเหรอ เอาโค้กน้ำแข็งสามจ้า
스폰서.
สปอน เอ็มร้อย
어.
เอ็มร้อยห้าสิบ เอาอันไหนคะ
다 됐어. 엄마 물, water.
Water อันเหรอ
<laughs>
อันนี้ก่อนก็ได้
นี่ก็นี่ก็ไปช่วยเลย
ใช่โทรช่วยใช่ไหม
โอ้โห
ไปช่วยไหม
Try?
ไปช่วยพีโรใช่ ไหม
Buy try? 오케이,
ใช่
โอ้เก่งมาก
차이.
ใช่เก่งมา
เก่งมาก
<laughs> 그니까.
ก นะคะมีน้ำมันด้วยแม่ สองลิตร
스폰.
สอง
둘,
สามสี่ห้า
셋, 사, 오,
เจ็ด
셋,
แป
넷,
แปด
ดจ้า
เก้าสิบ
아홉, 십.
สิบเท่าไหร่คะแม่ทอนเท่าไหร่อ๋อ
ฮะ
칠십
ใช่
ทอนเจ็ดสิบเก้าเออ
조심. 아, 여기. 아, 오케이. 그, 아,เอ้ยไปเลย บ้าน โอ้ยโอเค Work hard. Work hard for three hundred baht.
three hundred 바?
อืม
오케이.
준비? เราขี่ออโต้ไบค์เหรอ Are you? Can you? ฮีโร่잘해?
오.
물 떨리지 마. Don't, don't, don't. Oh, this way.
어이, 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 어이,
Why?
어이.
힘 없어, 그치? 오, 나 떨릴 거야. I almost fall.
가자 뭐.
예. โอ้ยตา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 ย Don't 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 leave me.
다섯 번에.
เหนื่อยไหม
ที่ไหนไหม
<laughs>
พี่รอนะเนี่ย
น้องพีหนึ่งหล่อ
แต่ว่า
หล่อมาก <laughs> โอป้าทำงานไปนะจะรักจะคุยกับน้องพี
น้องพี่
น้องพีหล่อมาก
น้องพี่มาก
อืมโอป้ากับน้องพีใครหล่อกว่า
힘들어. 타일러 빠 뭘
เออ โอป้าออน้องพี who is the most handsome
아,
who
who is more handsome?
อ่า
농피 농피 พี่น้อง
น้องพีเหรอ น้องพีหล่อมากใช่ไหม
어, 참.
ใช่ <laughs> น้องพีหล่อมากใช่ไหม โอป้าโอ
<laughs> ลูกวันลูกหนึ่ง
โอป้าไม่มีลูกเพราะโอป้า
예.
ไม่หล่อ
ไม่หล่อเหรอ
아니 요.
โอเค
ใช่ไหม
오빠 러.
ไม่ใช่โอป้าหล่อ <laughs> แต่
때.
แต่
오빠 마이미.
เออ
ไม่มี
루,
เอ
อ๋อ
루, 루.
อ
<laughs>
เอ้
หล่อแต่ยังไม่มีลูก
ย
อ่า
อ่า <laughs> แต่เขาบอกว่าน้องพีหล่อไงก็เลยมีลูกอืม
공 팔러 가야 된다고?
นี่
오케이.
ขี้
สีลังเกาดิมีใครใครเก็บไว้
อาม่า그거หนึ่งพันหนึ่งพันกิโลหนอมอ
음.
อาม่าใช่ไหม
우리 거야?
นี่
우리 거야?
นี่
음.
พ่อพี่บอก
에!
ชอบ <laughs> 안녕하세요 안녕하세요 <laughs> เท่าไหร่
หนึ่งหนึ่งสามสี่จุดห้า
หนึ่งหนึ่งสามสี่จุดห้าหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดห้า
음, 음, หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่
อันนี้อันนี้อ๋อ
รับปริญญา
อันนี้เก็บต้องรอกี่วันเนี่ยถึงจะได้ขนาดนี้
หก
โอ้ยแต่วันที่ยี่สิบสาม
หกวันไหม
ไม่ไม่ใช่คือฝนตกไงแต่ถ้าปกติอัน
รอบนี้นาน เออรอบนี้นะ
เออ
กี่กี่วันหกหกวันที่กรีดอ่ะ
หกเมตร
อืม
ก็ได้นี้แต่ว่าฝนตกก็เลยก็
หกวัน ประมาณ
แล้ว
เลยช้า
ประมาณพันกิโลนะ
พรุ่งนี้เอาไง ถ้าฝนตกไม่เข้า
ทำงานหกวัน
อ่าถูกต้อง
ไม่ เออ
ไม่ใช่หกวัน
หกมีดไม่ใช่หกวัน
หกวัน หกมีดอ๋อหมายถึงตัด
ก็หกวันที่กรีดไงไม่ใช่คือ
สองวัน อ๋อ
หกวันที่
เขาเรียกหก
บางบาง
กรีด
วัน
บางบางทีฝนตกก็ไม่ได้กรีดสมมติใช่ไหมวันนี้กรีดแล้วพรุ่งนี้ฝนตกก็ไม่ได้
อ๋อ หมายถึงว่าฝนไม่ตก
ไม่ไม่
กรีดมาเดือนไม่ได้กรีดแล้วไปกรีดอีกวันหนึ่งก็
อ๋อ
เป็นวันรอบนี้ยี่สิบวัน
คือหกวันที่กรีดอยู่ในถ้วย
อ่
ใช่
อ่าเข้าใจไหม
า
จะได้เท่านั้น
หกวัน
ถ้าถ้าถ้าฝนไม่ตกอะนะ
อ๋อ ถ้าฝนไม่
เออ
เออถ้าฝนตกไม่ใช่หกวันหรอก
ตกก็จะได้เยอะ
ใช่
อืม
มันมั่ว
มั่ว
คิมนับดังนับให้ถูก
เออถูกหรือเปล่า
นึกว่าจะ
음.
เช็ค
ให้ผมไปรับ
어떻게 쓸까?
เออ เออมาแล้วมารับมารับ
เก้าสิบโอเค
เข้าคิวรับตังค์นะอันนี้
ต้องคิวรับตังค์
<laughs> คิวคิว
กี่อ๋อนี่อีกคนนึงเออคนหนึ่งหนึ่งสองสาม
เยอะกินุกุยะ น่านุกุยะ สาม
음,아,
เออ
โอเค
라인.
สามบี yes ไลน์
음.
หนึ่งสองสาม
พิม
เอ้าเขายังไปได้ค่ะ
มีกาแฟ บริการกินไหมเจ๊
ไปแล้วเหรอ
กินฟรีเหรอฟรีหรือเปล่า
กินฟรี ฟรีบริการฟรี
อ๋อฟรี
ฟรีฟรี
ฟรี ฟรี
ชอบไหมโอเคฟรี
ฟรี 아 ขอบคุณค่ะ
กินไหม ฟรี 여기
어.
ฟรี
먹으면 여기 여기
아 ไปชอบกินกาแฟ
เขาเขา เขาจะชอบเขาอยากกินกาแฟซอส
โอ้อย่าทำเหมือนใส่หมดลูกน้องไหม ลูกน้องชอบของฟรี
โอเคอ๋อ
เรียบร้อยแล้ว
ครับ
หวานไหม
อร่อย
ทันละอร่อยเหรอ
อร่อยอร่อยพี่เลย
얼마 받을 거야 오늘?
오늘
อืมดูเล็กย้อยหมดเลยแต่ละเจ้า
문 문 바.
หนึ่งหมื่นบาทเหรอได้หนึ่งหมื่นบาทเหรอ
네.
ค่าแรงหมื่นแพงนะ
이거 이거
เยอะเยอะ
라오 라오
เรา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 เออเรา
เราเราเรา
아
เออ อันนี้ อันนี้ อันนี้
음, 음.
หนึ่งสองหนึ่งสองสี่หก
어 여
เยอะเหรอ
팽 아 그러니까 여 여
แปด
เยอะเหรอ
어
อันนี้ของกันนะ
อืม
무화과 아
บวก
อ๋อพี่
니
ใช
พี่แขกพี่แขก
่
음
ของพี่แขก
แขก ไม่ต้องสั่นนะ
นี่
ไม่ต้องแบบ
ของพี่แขกของพี่แขก
เจ๊
แล้วก็ค่าลากเดี๋ยว
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ
เออเดี๋ยวค่อยแบ่งอ่า
ค่อยเคลียร์แต่ละบิล
บาทเออวันนี้ไปช้อปปิ้งนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ช้อปปิ้งคากุ
อืม
คาโกยะ
แปด
쇼핑
ช้อปปิ้ง
เก้าสิบสิบเอ็ดหนึ่งสองสามสี่
땡 머니
ต้องเก็บเงินนะ อย่าช้อปปิ้ง
อันนี้ของเท่าแก่ค่ะหนึ่ง
ใช่
ซื้อสบู่
บิล
อ๋
แชมพู
샴
อฟรี
อ่าของใช้
푸 샴
ของกันนะ
แชมพูโอเค
푸
ก่อน
ไหม
เออของกัน
예 ใช่
ซื้อได้ไหม
ใช่
ของกันนะ
ได้นะ
ได้
ก่อน
ได้ได้
อย่าช้อปปิ้ง
ได้นะ
ทำงานเหนื่อยเก็บเงิน
อืม
เพราะชาแนล안 돼.
저는 이 게 시, 시갑?
어?
시갑?
너 잃어버려 엄마들이야.
เออเก็บไม่ให้เก็บให้หมาม่าด้วยเพราะว่าเดี๋ยวทำหาย
เอาเอายางไหม ทำหายเดี๋ยวหากันเหนื่อยใช่ไหม
어. 야, 안 탈래.
อาหารทะเล
สมองเป็นอาหารทะเล
ไม่มีสมองเลย
อาหารทะเลอีกแล้ว อาหารทะเล